โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่ในช่อง Top MasterGamer นะครับ วันนี้เรามากับใครครับเนี่ย
อ่า ผมนะครับ กันนะครับ
กัน
ก็น่าจะเคยเห็นผมออกคลิปไปแล้วแหละนะครับ ผมมีแค่นี้
อืม กันกันชื่ออะไร ในเกมชื่อในเกมคือชื่ออะไร
ชื่อ อ่า ไอซักนะครับ เป็น อ่า อะไรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งพูดแล้วไม่เองไม่เองยังไอ้นี่ชูช็อตอยู่นะฮะไม่น้องไม่น้องกันน่าจะช็อตอยู่นะครับ
ไอ
แล้วผมครับมาในชื่อใหม่ที่ใช้อะไรกว่าเดิมครับ จากชื่อเก่าคือชื่อไอโบนะครับ แต่วันนี้ครับเรามาในชื่อยำไก่แซบเออ สระลอยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคน อันนี้คือผมแบบเบื่อชื่อเก่าแล้วไงเออโอ้โหเน็ตแดงมาเลย ชื่อยำไก่แซบนะครับ ก็ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าสอบกลางภาคแต่นี่ผมสอบเสร็จแล้วครับ โรงเรียนผมสอบเสร็จแล้วก็จะเลยมาเล่นให้ดูแล้วกัน ว่าเป็นยังไง ไม่ได้แตะนานมากเกมเนี้ย โอเค ผมจะเลือกปืนกลบอลแล้วกัน ชื่อใครอยากที่จะเล่นกับน้องซันก็เล่นได้ครับ นี่ผมเล่นในระดับยากเลยนะทุกคน ฝีมืออาจจะตกตกไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ผมจะเล่นให้มันดีที่สุดแล้วกัน จริงๆอะวันนี้เรามีแผนว่าจะถ่ายอะไรกันนะกัน เรามีแผนว่าจะถ่ายโหมด Survival กันกับพี่ส้ม
ใช่
แต่เหมือนพี่ส้มอ่ะเขาจะหลับผมทักไปเขาไม่อ่านนะ เขาอาจจะหลับนะฮะก็ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนมาถ่ายแคมเปญให้ท่านให้ท่านผู้ชมดูก่อนแล้วกัน
หายไปเลยอะ
ก็ขอโทษด้วยครับ ก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนอยู่ อยู่ด้วยกันไปนานๆเลยอยู่ให้ไปถึงแบบล้านซับเลย จะถึงหรือเปล่าไม่รู้เลยเนี่ย เฮ้ย ถ้ามีอาวุธระยะประชิดนี่ชีวิตเราอยู่ยากทุกคน เราจะบวกบวกบูมบามไม่ได้นะเรา เราเล่นโหมดยากเราจะบูมบามไม่ได้บอกเลยว่าอย่าบูมบามไอ้บ้า
อุ๊ย ผมโดน ผมโดน
อุ้ยโอ้โห Boomer ไอ้บ้า
Boomer
โอ้ยแย่ทุกคน อาวุธมีดนี่ผมให้เป็น class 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 แบบ class A นะเพราะว่าเวลาเราตีอะซอมบี้ซอมบี้ด้านรอบด้านอะมันจะเซนะทุกคนเหมือนเราใช้สะบัดอย่างเงี้ย มันจะเซนะครับอืมผมเลยให้อยู่ใน class A ของผมเลย โอ้โหวิท ไม่มีลูกซองว่ะ
โอ้โฮ เสียงอะไร
ด่านแรกนี่จบอย่างรวดเร็ว โอ้โหเอาเรื่องจัด
โอเค
แต่ยิงรถอย่ายิงรถอย่ายิงรถ
เกือบตายแล้ว
ตอนชุดเดคา ตอนชุดเดคา เราจะเดินผ่านมา คิดว่าเราอยู่ในสถานการณ์นี้จริงๆแล้วกันนะทุกคน
<chuckles>
เฮ้ยเพิ่งสังเกตว่าเราไม่เจอซอมบี้ตำรวจเลย
โอ้ ผมยิงไปแล้ว สองตัว
อ้าวเหรอมีเหรอพี่ยังไม่เฮ้ย เสียงอะไร
เฮ้ย Boomer โอ๊ย
โหด่านแรก ขอเสียเลือดหน่อยอ๋อ
อืม เซฟแรก
อันนี้ก็เป็นอีกสูตรนึงครับ เวลาเราเข้าห้องแล้วให้เรากดฮิวแล้วปิดประตูนะครับ มันจะคือกดคือปิดประตูก่อนแล้วกดฮิวเลือดมันจะได้แบบ
มัน
เด้งมาเลย
จะเป็นการ cancel heal
เออมันเหมือนเป็นการ skip มากกว่า skip heal
ไม่เชิง cancel นะเป็นการ skip เลย
เออแบบ skip ไงเพราะว่าถ้า cancel มันยกเลิกใช่ป่ะล่ะ อันนี้คือแบบเราข้ามเราข้ามแบบเขาเรียกว่าข้ามอะไรวะข้ามแบบ
ใช่
cutscene heal
<chuckles>
ทำได้เฉพาะ safe safe house ไงเออเนี่ยเป็น bug รถโอ้ยเป็น bug เล็กๆน้อยๆของเกมนะครับ ก็หากินได้นะผมผมไม่หวง อันนี้คือ
ลอจิกใช่ไหม
คือตามสบายอะหากินได้
<chuckles>
เหตุผลที่อยากเล่นด่านนี้เหรอไม่มีครับ ไม่มีเหตุผลที่อยากเล่น คือแค่นึกว่าอยากเล่นมันก็ก็เล่นอ่ะเออมันไม่มีอะไรอ่ะ
<chuckles>
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบร้อนน้องใจเย็นไอ้น้องชายพี่เพิ่งเข้า เราจะนี่ผมอยากเล่นอันนี้มากเลยนะอยากเล่นพวกลูกซองกลแบบ shotgun auto อ่ะแต่ไม่มีเอ็งเอาอะไรไปอ่ะ pipe bomb
อ่าไปบอมมา
แต่เหตุผลที่แบบที่ผมอยากเล่นกับบอทเพราะว่าบอทไม่ถืออะไรเลยทุกคนดูดิตรงนั้นผมว่าผมว่าน่าจะมี sniper เอ้ย hunting rifle อยู่ไม่ไม่ใช่ดิไม่ใช่ hunting rifle เป็นปืนไรเฟิลจู่โจมเออถ้ามันถ้ามันจะไม่มีมันก็ไม่ใช่ละไอ้กันเวลาเองทำข้อสอบเนี่ยเองชอบอ่านโจทย์ป่าวะ
ก็อ่านอยู่นะ
แล้วแบบโจทย์ที่ข้อไหนที่มันยาวๆอ่ะ
ก็ไว้ทีหลัง
<laughs> เป็นพี่เป็นพี่พี่พี่เป็นแบบพี่พี่ไม่ชอบค่อยชอบอ่านนะแบบยกเว้นแบบวิชาที่มันสำคัญจริงๆอ่ะแบบวิชาแบบประวัติศาสตร์เนี่ยพี่ก็ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยอ่านโจทย์เพราะว่าแบบเพราะมันยาวแล้วพี่ขี้เกียจอ่านเว้ย
ติ๊กไว้ก่อน โอ้โหโอ้โห
โดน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 อ้าวเฮลเฮล
อืมตรงนี้ซอมบี้เต็มเลย
เอ้ยหลบได้มาดิเออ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 มาดิหลบหลบลิ้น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 ตาย ระวัง หืมเราสู้กับแทงในสถานการณ์น่าสิวน่าขวานมากเลย วันนี้พยาบาล แต่เลือดเราไม่ค่อยลดเลยทุกคน เราจะ เฮ้ย ขอหน่อย ขอหน่อยแล้วกัน เออ อ๋อ นี่ไงดิกมันบอกอยู่ว่าซอมบี้ใส่เกราะให้โจมตีด้านหลัง เพราะว่าด้านหลังบางมากเลย ชุดตำรวจนี่เขาว่ายังไงเนี่ย อ๋อ นี่แล้วกัน เฮ้ย อย่ามาเข้าใกล้ ไอพี่ขอ พี่ขอวิทวิทตัวนี้พี่ขอ
เอาเลย
เฮ้ย มันไม่ตาย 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 โอ้ย เอ้า
เอา ตีทะลุประตูเลย
ไอ้มันกระจกนิรภัยพี่มาตีเขาได้ยังไง โอ้วิทวิทวิทโกงแล้วนี่ อันนี้วิทโกงแล้วทุกคน
โดนรูปหน้าเลย
โดนรูปหน้า เป็นผีที่เกรียนมาก คือ one shot ได้ อ่ะพร้อมนะเปิดเลย ไป ตีข้ามหน้าต่างเฉยเลย ฉีดเลยแล้วกัน ฉีดไปเลย ไป Never go alone Never โอเคหัวแตก ขึ้นมาดิ ยิงไป ขึ้นมาผมใส่ร่วงหมด อย่า นั่นแหละ นั่นแน่ อะไรเนี่ย เออ
สมัยฮันติ้ง
กดเลยกดเลย เออ สวย มี มีคาราบิด เอ้ย มีมีดอยู่ตรงนี้นะ
โอเค
ขึ้น ขึ้น เราจะเราจะตามครับ ตามเขา เดินตาม เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่ได้กัดทั้งที่น้องเขาเด็กกว่าผมก็เถอะ เอาขึ้นไม่ได้ โอ้โห ไอ้บ้าเลย ประตูเปิดแล้ว รีโหลดกัน โอ้ม headshot เฮ้ยเยอะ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  มา ทางนี้ เฮ้ยนั่นแน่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  ใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่มหน้ามนต์แล้วคนหลายใจหลายคนหลายใจอ้าโดนควักไส้
โดน โดนโดนโดน
ไม่น่าเล่นเยอะเลย โดนโอ้โห Charger ด้านบนอีก มันโดนทุกอย่าง พร้อมรับจบ กระสุนหมดแล้วทุกคน
มาถึงพอดีเลย
มาถึงพอดีเลย
I'm starting to like you guys.
โอ้โหเรานี่มัน ทำไมเองฆ่าได้เยอะกว่าพี่วะ มันคนเป็นพี่ไม่ใช่เหรอ แต่เราไม่แทงผมที่หนึ่ง อันนี้คือรวมทั้งไฟรวมทั้งยิง เองนี่ฆ่าแล้วนะให้ได้ร้อยห้าสิบตัว
ไม่รู้ยิงเรื่อย
ทุกคนอยากดู mod แบบผีเยอะๆไหมแบบผมเล่นแคมเปญหนึ่งแล้วมีผีเยอะๆ ถ้าทุกคนอยากดูนะผมขอ ขอกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงหกไลค์ ถ้าถึงหกไลค์เดี๋ยวผมจะมาเล่น mod ที่ผีเยอะ คือแบบเป็น mod ที่แบบผีรุมเร้าเลยขอหกไลค์นะทุกคนถ้าอยากดูนะเดี๋ยวผมเล่นให้ดู โอเคอ่ะเดี๋ยวผมจะมาลุยกับน้องน้องกันแล้วกัน โอเคอ่ะกัน
ๆโอเคโอเค
อ่าน้องเขารับแล้วน้องเขารับปากนะทุกคนว่าจะมาเล่นด้วยหกไลค์พอ พอแล้วกัน
พอพอพอ
อ่าหกไลค์หกไลค์พอเดี๋ยวขอเยอะแล้วมันไม่ถึงแล้วเราเจ็บใจ เอาเราเอาแล้วใครหิวให้พี่วะ บอทเลยเอง
น่าจะบอท
เอาปืนอะไรไปดีวะ น้องเขาเอาชั้นกันไปผมเอาสกาไปแล้วกันสกานี่เป็นปืนโปรดผมเลยนะ
Following the freeway.
เป็นปืนโปรด เอ็ม หนึ่งใจดวงเดียวของผมเลย เพราะว่ามันเล็งหัวง่ายแล้วมันเป็นปืนแบบไรเฟิลด้วยมันแรงแรงกว่า เอ็ม สิบหก อีกปืนนะ damage เอ้ย
กลับมันไปทันไหม
แทงมาแทงมา
Throwing a Molotov.
เห็นถึงปะวะ ถึงปะ เอาไม่ถึงอ่ะถึง หรือเปล่าวะ
อ่า
ถึงถึงนี่ถึง มันเพิ่งเดินมาไอ้บ้า เฮ้ย เฮ้ยอย่า จบมาดิแทงไม่ได้แอมหรอก
โอเคตายละ
ฝันไปเถอะ ผมบอกแล้วเนี่ยผมเซียนแท้ง ที่เกมนี้ไม่มีอะไรบ้างไม่มีอะไรมากมายครับแค่ยิงให้ผีมันตายก็พอแล้วเราก็เดินหาทางเดินไปแค่นั้นแหละ ใช่ไหม
ได้นะครับ
Everybody grab a weapon.
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ใครโดน
โดนโดนโดน เอเลสโดน
Reloading! You're
อุ้ย
เดี๋ยวก่อน
shooting me again. Machete here.
Anybody hear that witch?
เอ้า
Can you leave that witch alone?
เอา reload แม็ก
เรียบร้อยแล้ว
เอา มันวิ่งตามวิ่งตาม
โอ้ย ซอมบี้ โอ้โห
เอ็งปาไฟใส่มันเหรอ
อีกนิดเดียว
ใช่ป่ะ
All right, don't worry, don't worry.
ใช่
I can get you back.
<laughs>
Hey, you gonna be all right?
นี่ไงเองก็ไปสร้างไง
Ain't my best day.
เนี่ยยิงมั่วไปหมด
Weapons over here.
โทษโทษพี่ส้มเขาทักมาบอกขอโทษ เพิ่งตื่นตะกี้นี่ไงผมบอกแล้วว่าพี่ส้มหลับทุกคน บอกแล้วแต่เรามาถ่ายคลิปก่อนคือเตรียมตามจริงอะผมจะถ่ายหกโมง หกโมงเย็นตอนนี้ประมาณห้าโมงป่ะ ประมาณห้าโมงกว่าๆทุกคน นี่ผมจะถ่ายคลิปช่วงนี้แหละช่วงเย็นช่วงบ่ายมั่งนะ คนไปมั่วเลยหมด
อุ้ยผมโดนผมโดน
เออเอาเอาแล้วพี่จะช่วยเขาเนี่ย
ยิงดิ้นนะยิงดิ้นได้ไหม โอ้โห
Fire spit coming.
ติดซะสูง เนี่ยตรงนี้ต้องใช้ทริค
อุ้ยนี่ไม่โดน
อุ้ยโดน
น่าจะไม่ทันละมั้ง เดี๋ยว
Reloading.
เอ้า บอทโดน
จริงๆถ้าพี่ส้มเขาอาจจะเข้าดิสมาก็ได้ บอทโดน แต่พี่ก็จะโดนแล้วเหมือนกัน มาเร็วมาหาพี่เร็ว อย่าทิ้งให้พี่ต้องอยู่คนเดียว เอ็งฮิวได้ไหมเอ็งดูไม่ไหวแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไหวอยู่ นี่ไง
ไม่ไม่ไหวบอกไหว
มียา
เอ็งเอ็งไม่เอาเมลีเลยเหรอ
มีมีอยู่มีอยู่
มีอยู่คืออะไร
มีมาเชเต้อยู่
มาเชเต้ บัตเตอร์ไฟนั่นเองนะทุกคนผมลงมัดไว้ คนคนไทยเราเรียกสปาร์ตาแต่ฝรั่งเขาจะเรียกมาเชเต้
Reloading.
เฮ้ยโอ้ยตกใจ Hunter เหรอ
โอ้ยโดน jump scare
โอ้ย ใช่
ใช่
ไป
อุ้ย Charger
เฮ้ย Charger โอ้โหลงมาซิคอม ตาย
ผม
เราอย่าเหยียบรถนะโอเคอะ
อย่าเหยียบรถสีแดง
ไม่อย่าเหยียบรถทุกคันอะที่มันที่มันจะมีสัญญาณการขโมยอะ
สีแดง เท่าที่เห็นมีแต่สีแดงอ่าลองไปดูมา
อ๋อเหรอ โอเค
ใช่
You have got to be kidding me.
โอเคทุกคนตอนนี้เราห้ามเหยียบรถนะผมจะเล่นแบบให้มัน perfect ที่สุดเท่าที่จะทำได้
I'm gonna heal.
โหลพี่ท็อป
สวัสดีครับ
ผมเล่นผมไลฟ์อยู่พี่เล่นไหม
That worked.
ตอนนี้พี่ถ่ายคลิปอยู่อะ
โอเค ไปละ ไปดูช่องไปดูไลฟ์ผม ไลฟ์สดได้ครับอยู่ในช่อง
Do not shoot any of the cars.
เดี๋ยวให้พี่ท็อปเขาแปะไว้ให้
ไม่แปะครับ
โอ้โห
<laughs> เราเล่นเราเล่นเดี๋ยวแปะให้เดี๋ยวแปะให้ <laughs> ช่วยกันทำมาหากินนะทุกคนช่วงนี้
That sounds like a
โอเคไปละผม
ช่องไหนเหอะ
ผมไปไลฟ์ต่อละ
ช่องไหน Facebook หรืออะไร
เอ่อ YouTube YouTube เดี๋ยวผมส่งลิงก์มาให้
โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนมันเป็นอย่างนี้แหละเนี่ย <laughs> ช่วยกันแล้วกันนะทุกคนนะ ถือว่าสัตว์ร่วมโลกด้วยกัน แต่ช่วงนี้น้องเขาไม่มาเล่นน้องเขาไปติดสาวแบบ ติดสาววาโลไงสาวก็เอลในวาโล
They're blowing this bridge to cover a retreat.
หนุ่มเล่น Left four Dead ก็เลยหมดสิทธิ์
If we want to go with them, we better hurry.
เฮ้
Reloading.
ย เฮ้ย
โอ้โห
เกือบโดน มันมีแบบปืนที่แบบ ยิงกระจายแล้ว damage แบบยิงไกลได้ป่าวะ
Here.
ที่ไม่ใช่ shotgun อ่ะมีป่ะ ยิงกระจายเหมือน
อืม
shotgun แต่ damage แรงแต่ยิงไกลได้อะ
น่าจะไม่มี
ถ้ามีนี่โอ้โห โคตรมหาอำนาจเลยนะ คือแบบทำลายโลกอะ เฮ้ยพี่อยากทำคลิปแบบ บี บี กันมากเลยว่ะแบบเอาปืน บี บี กันไปไล่ยิงอะ แบบแบบเคยเห็นคลิปที่เขาแบบเอา บี บี กันไปยิงกันปะ
ยิงอะไร
เออเอาแบบปืน บี บี กันอะที่มันจะใส่เม็ดเจลอะ
อ๋อ
ที่มันจะใส่กระสุนเจลแล้วเอาไปยิงกันอะ พี่โคตรอยากทำคลิปแบบนั้นเลยว่ะ แต่ปืนแต่ปืนติดอย่างเดียวคือปืนแพงมาก กระบอกเป็นหมื่นอะ
โคตรแพง
Reloading.
เออจริงๆผมอยากทำคลิปอยู่นะทุกคนแต่แบบไม่รู้ว่าใครจะเล่นด้วยบ้างไง ก็ต้องก็น่าจะไปสนามบีบีกันอะทุกคนถ้าเขาจะเล่นกันอะจัดทัวร์นาเมนต์อะไรเงี้ย แต่ผมไม่ได้อยากเล่นอย่างนั้นนะผมผมไม่ได้อยากเล่นแบบชิงเงินรางวัลผมอยากแบบเล่นแบบเอาสนุกอะ เล่นแบบยิงกับน้องๆอะใครตายก็ออก
โอ้ยิงเอาตายเลยเหรอ
ไม่คือแบบมันจะมีมันไม่ได้ยิงเอาตายดิคือแบบโดนยิงแล้วก็แบบ เชิงเชิงเกม Battle Royale คล้ายๆกันอะ
ใช่คือโดนยิงแล้วก็ถือว่าตายแต่ไม่ได้ตายจริง
เออใช่ เออโดนยิงแล้วก็ถือว่าตายแต่ว่าไม่ได้ตายจริง ไอ้เห็นพี่เป็นคนเลยเหรอเอายิงเอาตาย
<chuckles>
ไอ้บ้าใคร
Got a safe house.
โอ้ถ้างั้นลงไม่ได้คลิปแดงก็บอกก่อน เลือดจะกระฉูดเลยนะ
Reloading.
Can we not shoot each other, please?
ใคร เอากระสุนเจียวไปยิงกันตายวะ เอ็งนี่คิดได้ไงเนี่ย
Quit screwing around. Let's gonna heal.
Hurt too bad to go any faster.
Everybody inside. Better. We're making it look easy.
เฮ้ย เดี๋ยว
อะไรนะ
เฮ้ยเดี๋ยวน้องต้าช่องมันถึงพันแล้วเหรอวะ
Coach. Now,
ไม่นะมันน่าจะใช้แบบ
เหมือนอืม
heal.
โปรแกรมไอ้นี่โปรแกรมถ่ายทอดสดอะไรสักอย่างอะเหมือน GeForce Experience อะ